สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมส่งมอบความสุขในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ให้กับทุกท่านกันแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะท่านเจ้าคุณพระวิเชียรโมลีเจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหารกรุงเทพมีสิ่งสำคัญของการเป็นมนุษย์มาฝากให้เราท่านพินิจพิจารณาไปรับชมกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ คำว่ามนุษย์ แปลว่าผู้มีใจสูง ถ้าใจยังไม่สูงจะบอกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ ยังไม่ได้ คนเราทุกคนเกิดมามีชีวิต การที่เรามีชีวิตอยู่นี่ ตามหลักทางพระพุทธศาสนาแล้ว เรียกว่าเป็นสัตว์จำพวกหนึ่ง แต่เป็นสัตว์จำพวกมนุษย์ก็คือผู้มีใจสูง สัตว์จำพวกอย่างอื่นอย่างสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่เขาเหล่านั้น ดำรงชีพอย่างไร้เหตุไร้ผล ใช้ชีวิตอยู่ตามสัญชาตญาณ สัตว์เหล่านั้น ไม่เข้าใจเหตุไม่เข้าใจผล อยากกินอาหารก็กิน หรือ อยากจะปกป้องตัวเอง ก็ต่อสู้เพราะกลัวภัย ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ ทำด้วยสัญชาตญาณ ไม่ได้ทำด้วยเหตุด้วยผล มนุษย์เหล่านั้นต่างจากเขาเหล่านั้น เพราะเราเป็นคน รู้จักมีวิจารณญาณ และมีปัญญาญาณ วิจารณญาณกับปัญญาญาณนี้ มีอยู่ในมนุษย์ แต่ในสัตว์มีเฉพาะ สัญชาตญาณ มนุษย์เรามีครบหมดทั้งสัญชาตญาณ วิจารณญาณ และก็ปัญญาญาณ การที่เรามีความแตกต่าง จึงทำให้เรานั้นต่างจากเขาเหล่านั้น หลายอย่าง เราทำ เราแสดงออก อย่างมีเหตุและมีผล หรือบางครั้ง มีปัญญาญาณมากไป หรือมีวิจารณญาณมากไป จนกระทั่งแสดงออก เกินเหตุเกินผลก็มี ก็คือสามารถหลอกลวงคนอื่นให้เข้าใจผิดๆได้เยอะแยะไปหมด ก็คือ มนุษย์เรา ซึ่งในอดีตในโบราณนั้น ท่านมีคำอุปมาว่า สัตว์เดรัจฉานนั้นมีธรรมชาติ ตื้นเขินและซื่อตรง ก็คือคิดอะไร รู้สึกอย่างไรก็แสดงออกแบบนั้น แต่มนุษย์เรานั้น เป็นคนที่ลึกซึ้งและคดโกง ลึกซึ้งก็คือความคิดลึกซึ้งมาก และก็การแสดงออกนั้นอาจจะ ไม่ตรงกับความคิดก็ได้ นี้คือคำของโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ ตั้งแต่ 2-3 พันปีก่อน ซึ่งท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่าสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้อย่างสุนัข ถ้ามันรักเจ้านายมันก็รักอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่เคยแยกแยะเลยว่าเจ้านายเป็นมหาเศรษฐี หรือเจ้านายเป็นคนยากจน เป็นคนเก็บขยะ เจ้านายลำบากมันก็ลำบากกับเจ้านาย เจ้านายมีกินแบ่งให้มันกิน มันก็กินกับเจ้านาย มันไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่น ไม่เคยคิดที่จะวิ่งตามรถเศรษฐีเลย มันรักเจ้านายมัน แต่มนุษย์เรานั้นอาจจะต่างจากนั้น นี้คือความแตกต่าง ระหว่าง มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน อันนั้นก็ยกไว้ แต่เราจะพูดในที่นี้ ขอพูดถึงชีวิตของมนุษย์ คำว่าชีวิตแปลว่าการดำรงอยู่ อย่างพวกเราทั้งหลายนี่ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ยังมีการดำรงอยู่ ก็เรียกว่ามีชีวิต แต่การดำรงอยู่ของเรานั้น ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ตลอดไป เมื่อมีเกิดขึ้นก็มีการดำรงอยู่หรือการตั้งอยู่ และผลสุดท้าย ก็มี ความดับไป ถ้าเราพิจารณาหรือ มองภาพกว้างๆแล้วชีวิตของคนเรานั้นสั้นมาก ชาติก่อนโน้น เราเป็นเทวดา หรือเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังไม่ทราบได้ แต่เผลอแป๊บเดียวมาเกิดเป็นคน แต่ผ่านไปแป๊บเดียว อายุ 40 50 60 แล้ว แล้วก็ผ่านไปอีกสักพัก อาจจะต้องไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้ว ไม่มีใคร หลีกลี้หนีพ้นไปได้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อถึงคราวที่เราตายเพราะกายแตกแล้ว ก็มีความหมายก็คือตายแล้วเราจะไปที่ไหน นั่นคือสิ่งที่ทุกท่านควรที่จะคิดนะ เพราะว่ายังไงเราต้องตาย ยังไงเราต้องเจอ เป็นสิ่งที่ควรที่จะคิดให้มาก ถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้บ่อยๆแล้ว เหมือนกับนักธุรกิจที่เก่งๆ เขาจะวางแผนล่วงหน้า 5 ปี 10 ปี 20 ปี อาจจะ100 ปีก็ได้ คนที่วางแผนเก่งๆ เช่นนี้ผลสุดท้ายก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจของตน มนุษย์เราก็เหมือนกัน ถ้าวางแผนชีวิตดีๆ ชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์ ชาติหน้าเราจะเกิดเป็นมนุษย์อีกเป็นเศรษฐีด้วย ชาติต่อไปโน้นหลังจากนั้น เราจะไปบังเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดาวดึงส์ จากนั้นเราก็จะค่อยไปนิพพาน วางแผนล่วงหน้าแบบนี้ ก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าไม่วางแผนเลย คิดแต่ว่าชาตินี้ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีแต่จะเอาจะกอบจะโกย ไม่เคยคิดถึงเรื่องอื่นเลย คิดถึงสั้นๆแค่ว่า เดือนนี้ปีนี้จะต้องกอบโกยให้ได้เท่านี้ บางครั้งไม่เคยสนถึงวิธีการ สนแต่สิ่งที่ตนเองจะได้ แต่ผลสุดท้าย เรียกว่าเป็นคนมองการใกล้ไม่มองการไกล ถึงจะกอบโกยได้มาแล้ว ผลสุดท้าย ก็ประสบความล้มเหลว ก็คือตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นก็จะล้มละลาย ก็คือตายไปแล้วก็จะไปตกนรกบ้าง ไปบังเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้าง แทนที่จะได้ขึ้นสวรรค์หรือไปนิพพาน ก็ล้มละลาย จากที่เป็นมนุษย์อยู่ดีๆ ก็อาจจะต้องล้มละลายเป็น ตกนรกบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้าง นี่เรียกว่าล้มละลาย เพราะไม่รู้จักวางแผนหรือไม่มองการไกล ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า ยังไงสักวันหนึ่งเราก็จะต้องตาย ดังนั้นเมื่อเราเป็นมนุษย์ เป็นคนผู้มีใจสูง ชีวิตของเรานั้นจึงมีความสำคัญ เราได้เปรียบคนอื่นมากมาย มนุษย์เหล่านี้ได้เปรียบเทวดา ได้เปรียบสัตว์เดรัจฉาน ก็คือแม้กระทั่งเทวดายังอิจฉามนุษย์ เทวดาเองยังอยากเกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่าการที่เราเป็นมนุษย์นี้นี่ อยู่ในแหล่งที่ ถ้าเป็นแหล่งธุรกิจก็คือแหล่งธุรกิจชั้นยอด สามารถที่จะประกอบธุรกิจให้ร่ำรวยได้ เพราะอยู่ในย่านธุรกิจ เป็นมนุษย์ก็เหมือนกัน อยู่ในย่านธุรกิจของบุญ เป็นมนุษย์นั้นอยากจะทำบุญอะไรก็ได้ อยากจะให้ทานก็ได้ อยากจะรักษาศีลก็ได้ อยากจะเจริญภาวนาก็ได้ หรืออยากทำบุญอย่างอื่นก็ได้ เป็นมนุษย์ เรียกว่าอยู่ในย่านของธุรกิจ ที่สามารถทำบุญได้มหาศาล เหมือนกับนักธุรกิจที่อยู่ในย่าน ที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจ ก็จะได้เปรียบคนอื่น ชีวิตของมนุษย์เหล่านั้น จึงเรียกว่าได้เปรียบคนอื่น แต่เมื่อเราได้เปรียบคนอื่นแล้ว ก็จะต้องรู้จัก ปรับปรุงตัวเอง รู้จักประคับประคองชีวิตของเรา ชีวิตของมนุษย์ของเรานั้นให้เหมาะสม การที่ชีวิตของเราจะเหมาะสม จะมีความสำคัญนั้น ก็จะต้องรู้จักปรับปรุงตัวเอง รู้จักพัฒนาตนเอง หลักการพัฒนา หรือว่าปรับปรุงชีวิตของคนเราให้มีความสำคัญนั้น ก็มีอยู่7ประการ ประการที่1เรียกว่า ธัมมัญญุตา จะต้องรู้จักเหตุ คำว่ารู้จักเหตุก็คือจะต้องเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างว่า มีเหตุก็คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เกิดจากเหตุทั้งสิ้น อะไรที่เราอยากได้ อะไรที่เราได้ ล้วนแต่มีเหตุ อย่างเช่นเราจะได้เงิน ก็มีเหตุก็คือเราเป็นคนขยันรู้จักทำการทำงาน จู่ๆจะให้เงินตกลงมาจากฟ้าหล่นทับเราเลยไม่ได้ มันไม่มีเหตุ มันต้องมีเหตุ อย่างเช่นคนบางคนนั้น จู่ๆเกิดมาแล้วก็เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีเหตุ ก็คือเขาทำบุญไว้ก่อน ทุกอย่างต้องมีเหตุ เราต้องเข้าใจเหตุ หรือบางครั้งถ้าเราทำอะไรไม่ดี นั้นก็จะเป็นเหตุให้เราประสบทุกข์ ไปลักขโมยไปปล้นไปจี้ ก็เป็นเหตุที่จะทำให้เราประสบทุกข์ หรือชีวิตของเราที่ ลำบากลำบน ติดหนี้ติดสิน หรือเดือดร้อนประการต่างๆ ล้วนแต่มีเหตุ เหตุ ที่ทำให้เราลำบาก อย่างเช่นเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว จนเป็นเหตุให้ ไปกู้หนี้ยืมสิน กู้หนี้ยืมสินก็เป็นเหตุให้เดือดร้อน ไม่ใช่เดือดร้อนแต่เราด้วย คนที่ให้กู้ ก็เดือดร้อนด้วย เรียกว่า ทุกอย่างมันล้วนแต่มีเหตุทั้งสิ้น เราต้องทำตัวเองให้เข้าใจถึงเหตุ ว่าทุกอย่างมีเหตุ เรียกว่าธัมมัญญุตา ต้องรู้จักเหตุ สอง อัตถัญญุตา ต้องรู้จักผล รู้จักประโยชน์ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำแล้ว มันก็จะมีผล อย่างเช่นเรามานั่งฟังธรรมอยู่นี้ ก็จะมีผล มีผลอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราฉลาดขึ้น ทำให้เราเข้าใจหลักธรรมมากขึ้น ทำให้เราอารมณ์เย็นมากขึ้น เรียกว่ามีผล หรือสิ่งอื่นๆก็เหมือนกัน ต้องรู้จักผล อย่างเช่นเราทำบุญ ก็รู้จักว่าบุญนั้นมีผล อย่างเช่นให้ทาน พระท่านบอกว่าเกิดชาติหน้า ก็จะร่ำรวย มีอยู่มีกิน รักษาศีล ก็จะทำให้มีรูปร่างสวยงาม มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส นี้คือผล หรือเรื่องอื่นๆก็เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเราทำอะไรด้วยความโกรธ โมโห แล้วไปทุบตีทำร้ายบุคคลอื่น ก็จะมีผล ผลก็คือทำให้บุคคลอื่นนั้น เดือดร้อนบาดเจ็บ ส่วนเรานั้นก็ต้องโทษ ต้องรับโทษ นี้เรียกว่ามีผล ถ้าเราเข้าใจทั้งเหตุและผลแล้ว ก็จะสามารถที่จะ ควบคุมจิตใจของเราได้ จิตใจของเราก็จะสูงขึ้น ถ้าเราเข้าใจเหตุเข้าใจผลแล้ว ก็จะไม่คิดไม่ปรารถนา ไม่เพ้อฝันถึงสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้ บางคนนั้นใช้ชีวิตอยู่กับความฝันมากไป ฝันอยากได้โน่นอยากได้นี่ เพ้อไป แต่พอไม่ได้แล้ว ก็หมดศรัทธา หมดศรัทธาต่อตนเองหมดศรัทธาต่อผู้อื่นหมดศรัทธาต่อบุญ หมดศรัทธาต่อความดี เช่นนั้นแล้ว ก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่ไม่ดี เริ่มที่จะไปคดโกงไปลักขโมยไปปล้นไปจี้ ไปทำอะไรอย่างไร้เหตุไร้ผล ผลสุดท้ายก็ กลายเป็นคนที่ ไม่เหมือนมนุษย์ จิตใจต่ำทรามลงไป คำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง แต่เมื่อเราขาดเหตุขาดผลแล้ว ใจของเราก็ต่ำทรามลงไป ใจของเราก็ไม่มีเหตุไม่มีผลแล้ว ก็เหลือแต่สัญชาตญาณของความเป็นสัตว์เหมือนกัน อยาก ได้ของใครก็ไปปล้นไปจี้ไปลักขโมยเลย เรียกว่าสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์ หรือ ปรารถนาสิ่งใดก็ไปแย่งชิงมาแบบนี้เรียกว่าไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผล เหลือแต่สัญชาตญาณของความอยาก สองอย่างนี้จึงทำให้ชีวิตมนุษย์มีความสำคัญ ก็คือ ธัมมัญญุตา ความรู้จักเหตุ อัตถัญญุตา ความรู้จักผล และประการที่สามก็คืออัตตัญญุตา ต้องรู้จักตนด้วย ต้องรู้จักตัวตนของตนด้วย ว่าเราเป็นใคร เราเป็นมนุษย์ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ยังไง แล้วบัดนี้เราอยู่ในฐานะอะไร อย่างเช่น ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็จะต้องวางตัวให้สม กับเป็นพ่อเป็นแม่ เราเป็นครูบาอาจารย์ ก็วางตนให้สมกับความเป็นครูบาอาจารย์ หรือ เราอยู่ในฐานะอะไรก็ต้อง รู้จักฐานะนั้นๆวางตัวเองให้เหมาะสม ถ้าวางตัวเองให้เหมาะสมแล้ว ก็จึงจะได้ชื่อว่า เป็นมนุษย์ที่มีใจสูง แต่ถ้าอยู่ในฐานะอะไรก็ยังไม่รู้ตัวเองเลย ไม่รู้จักตัวไม่รู้จักตนเลย นี้เรียกว่า ยังไม่เข้าใจอะไรเลย คนที่ไม่รู้จักตัวไม่รู้จักตนของตนนั้น ผลสุดท้ายก็ประพฤติไม่สมกับตัวตนของตน ยิ่งไปกว่านั้น บัดนี้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ เราได้มาเป็นมนุษย์ก็เพราะ ความดีที่เราทำไว้อย่างเช่น ชาติก่อนเคยบำเพ็ญศีลห้าไว้ครบถ้วน ผลบุญอันนั้นทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ทำให้เราเกิดมาเป็นคน ศีลห้าเรียกว่ามนุษยธรรม คุณธรรมที่ทำให้คนเป็นมนุษย์ ใครที่มีศีลห้าอยู่กล่าวได้เลยว่าเรานั้นเป็นมนุษย์ แต่ถ้ายังไม่มีศีลห้านี้อย่าเพิ่งบอกว่าตนเองเป็นมนุษย์นะ ต้องให้มีศีลห้าเสียก่อน แล้วถ้าเรามีศีลห้าอยู่ณตอนนี้ หรือตอนที่เราจะตาย ถ้าศีลห้าของเราครบถ้วนบริบูรณ์ รับประกันได้เลยว่าตายแล้ว อย่างน้อยๆได้กลับมาบังเกิดเป็นมนุษย์อีกแน่นอน ถ้าคนมีศีลห้าครบถ้วนตอนจะตาย เพราะศีลห้าก็คือมนุษยธรรม คุณธรรมที่ทำให้คนเป็นมนุษย์ เมื่อเรารู้จักตัวรู้จักตนของเราว่าบัดนี้เราเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูง ก็จะต้อง วางตนเองให้เหมาะสม และก็พัฒนาตนเอง ยิ่งไปกว่านั้น อย่าทำตนเองให้ตกต่ำจากความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เพราะศีลห้า ก็ให้ตั้งใจรักษาศีลห้า และก็ เราอยู่ในฐานะอะไรก็ประพฤติตนเองให้เหมาะสม เช่นนี้เรียกว่า อัตตัญญุตา รู้จักตัวตน
พรุ่งนี้เช้าเรายังคงจะนำเรื่องสำคัญนี้มาให้ทุกท่านพินิจพิจารณากันต่ออย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ค่ะน้องเป็นหนึ่งมีอะไรมาฝากกันอีกบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์จะขอร่วมรำลึก 114 ปีชาตกาลท่านพุทธทาสด้วยภาษาอังกฤษจากบทกลอนสุขแท้จริงไม่ต้องวิ่งวนในโลกกันสักหน่อยนะคะ บัดนี้เมฆลอยพ้นยอดเจดีย์ Now the clouds float beyond the stupa's peak. ทั้งโรงโบสถ์มากมีและวิหาร Above the glittering temple roofs and towers. เมฆรวมตัวเป็นภาพพิสดาร Clouds joining together in a magical form. บอกอาการพ้นแล้วโว้ยโปรยยิ้มมา Proclaiming free is now and showering smiles.
ตะโกนร้องบอกสหายสิ้นทั้งผอง Shouting to comrades all, not leaving anyone out. ว่าไม่ต้องเสียเที่ยว เที่ยวค้นหา Don't waste your energy traveling in search. อนันตสุขในโลกนี้ที่หวังมา Of the unending bliss you hope for in this world. เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าแล Looking for the turtle's beard, you'll die for nothing. สุขแท้จริงไม่วิ่งไปตามโลก True happiness doesn't run around in the world. อยู่เหนือความทุกโศกทุกกระแส Is above every stream of suffering and sorrow. มือเท้าเหนียว เหนียวขึ้นไปคล้ายตุ๊กแก With sticky hands and feet climb up like a gecko. ไม่อยู่แค่พื้นโบสถ์โปรดคิดดู Don't just sit around on the temple floor. ลอยเหนือยอดโบสถ์ไปในเวหา Float above the temple roofs in the play of the sky. ลอยพ้นไปเหนือฟ้าที่เทพอยู่ Float beyond the heavens where the angels dwell. ถึงความว่างห่างพ้นจากตัวกู To the voidness far removed from self-ego. ไม่มีอยู่ไม่มีตายสบายเอ่ย No living, no dying, oh what peace. หากน้องๆเยาวชนหรือคุณผู้ชมท่านใด มีภาษาอังกฤษติดธรรมะที่อยากจะร่วมแชร์ สามารถส่งกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
เชื่อว่าสารธรรมในวันนี้จะช่วยทำให้ทุกท่านมีความสุขในทุกมิติของชีวิตกันเลยนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ พร้อมกับคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ